ยามราตรี สิ่งที่สามารถลอยไปมาในอากาศได้โดยมีหัวและพวงไส้ สิ่งนั้นเรียกว่ากระสือ จุดประสงค์ของกระสือคือการออกหากินซึ่งอาหารที่ว่าก็คือของสดคาวและของสกปรกไม่ว่าจะเป็นซากสัตว์เน่านอนเลือดเสียน้ำคาวต่างๆที่ถูกขับมาหลังจากคลอดของสตรีเพศไม่ก็สิ่งปฏิกูลขี้เยี่ยวตามโถส้วม กระสือพออิ่มหนำสำราญแล้วยามใกล้รุ่งก็ลอยล่องเข้าสู่ร่างเดิมทำตัวตามปกติเหมือนมนุษย์ทั่วไป สิ่งที่แตกต่างกันก็ตรงที่ มันมักจะหลบตาผู้คนกระสือบางคนหนักหน่อยไม่ยอมออกจากบ้าน จนเป็นที่น่าสงสัยของคนในหมู่บ้านสุดท้ายก็นำไปสู่ความจริงที่ว่าตนเองเป็นครึ่งคนครึ่งผีถ้าไม่ถูกไล่ออกจากหมู่บ้าน ก็อาจจะถูกทำร้ายจนตายในที่สุด นั่นคือเรื่องของผีกระสือที่เคยได้ยินมาไม่ว่าจากเรื่องเล่าหรือได้อ่านหนังสือของหลายๆท่าน ที่พรรณนาความหวาดกลัวของผีชนิดนี้ออกมาเป็นนิยายเรื่องสั้นบางสร้างความสนุกและความหวาดเสียวให้แก่ตัวฉันไม่น้อย แต่มันก็เป็นเพียงความตื่นเต้นเหมือนผีต่างๆที่มีเพ่นพ่านอยู่ในตำนานของเมืองไทย ตำนานก็คือตำนานเรื่องเล่าก็คือเรื่องเล่า จะเท็จจริงเด็ดดวงแค่ไหนมีเพียงคนต้นเรื่องเท่านั้นที่รู้ถ้าถามว่าเชื่อเรื่องราวต่างๆหรือไม่บอกเลยว่าไม่เชื่อด้วยว่ายังไม่เคยได้พบเจอผีสางนางพรายตัวเป็นๆเลยสักครั้งก็ยังแอบคิดแอบฝันว่าสักวันหนึ่งคงได้พบกับผีอย่างใดอย่างหนึ่งเข้าและจะได้มีเรื่องเล่าประกาศให้เขาได้รู้บ้าง และทีนี้แหละไอ้ที่มันติดอยู่ในสมองว่าผีมีจริงไหมก็จะได้กระจ่าง ที่สุดนรกก็เปิดโอกาสให้เมื่อวันหนึ่ง จิ๊บเพื่อนสนิทของฉันชวนฉันไปเที่ยวอัมพวาในช่วงวันหยุดนี้มันบอกว่าช่วงกลางคืนนั้นสวยมากหิ่งห้อยตัวน้อยๆนับร้อยพันลอยคว้างเปล่งแสงสว่างเขียวนวลเหลืองอาราม จึงอยากชวนฉันให้ไปสัมผัสบรรยากาศแบบนั้นด้วย สำหรับพนักงานบริษัทนั้นการได้หยุดยาวก็เปรียบเหมือนการถูกหวยและยิ่งถือเป็นรางวัลใหญ่ถ้าได้ใช้วันหยุดให้หมดไปกับการท่องเที่ยวสถานที่สวยๆธรรมชาติฉันเองจึงตอบตกลงไปอย่างง่ายดาย จิ๊บพาฉันนั่งรถจากเมืองหลวงไปยังสมุทรสาคร ตลอดช่วงบ่ายที่ผ่านมานั้นอากาศร้อนแต่ความสวยงามของวิถีชุมชนที่โลดแล่นผ่านกาลเวลามาถึงปัจจุบันโดยไม่ทิ้งอดีตไว้เบื้องหลัง ทั้งความเก่าและใหม่สามารถเคียงข้างผสมผสานกันได้อย่างสวยงาม มันแทบไม่น่าเชื่อเลยว่าจะมีที่แห่งหนตำบลใดในโลกใบนี้เป็นเช่นนี้ได้ พอตกช่วงบ่ายคล้อยใกล้ค่ำอากาศที่ร้อนอบอ้าวพลันเย็นลงจนแทบจะในทันทีทันใด จิ๊บพาฉันเดินไปอย่างบ้านของเธอซึ่งริ้นกายอยู่ในสวนมะพร้าว พ่อแม่ของจิ๊บรวมทั้งพี่น้องที่อายุต่างจากเธอไม่มากนัก ทุกคนน่ารักมากต้อนรับฉันซึ่งเป็นเพียงเพื่อนสนิทดังคนในครอบครัว อาหารการกินแม้จะเป็นแบบบานๆไม่หรูหราหากแต่อร่อยลิ้นจนฉันพุงแน่นอึดอัดเพราะกินไปหลายชาม คืนนี้แกจะพาฉันไปเที่ยวไปดูหิ่งห้อยหรือเปล่าจิ๊บ ฉันอยากเห็นจังเลยเขาว่ามันเกาะอยู่เต็มต้นลำพูอยากรู้จังว่าสวยขนาดไหน จิ๊บหันมายิ้มพยักหน้างึกๆขณะสองคนช่วยกันล้างจานที่หลังบ้าน ความจริงแค่บรรยากาศหลังบ้านของจิ๊บก็สวยงามน่าหลงไหลมากพออยู่แล้ว คลองเล็กๆที่มีไว้เพื่อเรือขนมะพร้าวสัญจรตัดผ่านด้านหลัง ท่ามกลางม่านกำมะหยี่สีกรมท่ามีเงาของต้นมะพร้าวเรียงรายหลายร้อยต้น อากาศสดชื่นสูดได้ชุ่มปอด แม้บางครั้งจะพัดเอากลิ่นของน้ำคลองมาแตะจมูกแต่มันก็ไม่ได้เหม็นขนาดที่ทนไม่ไหว ขณะที่ฉันกำลังฝันหวานถึงภาพหิ่งห้อยในจินตนาการและเคยได้เห็นในภาพถ่าย แม่ของจิ๊บเดินเข้ามาบอกน่าเครียด ทำลายความฝันของฉันและจิ๊บจนย่อยยับ ไม่ได้ไม่ให้ไป รอพรุ่งนี้ก่อนเดี๋ยวพอว่างจะให้พาไปแต่ถ้าไปกันเองแม่ไม่ให้ไปเด็ดขาด อ้าวทำไมล่ะจ๊ะแม่ คลองที่จะไปดูเมื่อก่อนจิ๊บก็ได้ออกไปบ่อย แต่ตอนนี้มันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วเอาเถอะอย่าถามให้มากความถ้าจะไปก็ค่อยไปพรุ่งนี้จานก็ไม่ต้องล้างแล้วพากันเข้าไปอาบน้ำเข้านอนไป ท่าทีของแม่จิ๊บดูแปลกๆชอบกุลยิ่งอาการเหลียวมองไปในความมืดของสวนมะพร้าวรอบกายแล้วนั่นยิ่งทำให้ฉันแปลกใจ จิ๊บก็ตั้งท่าเทียงแต่ฉันสะกิดปรามไว้เสียก่อน ยังไงฉันก็อยู่ที่นี่อีกหลายวันไปวันไหนก็ได้ฉันไม่เดือดร้อน เราทำตามที่แม่จิ๊บบอกอาบน้ำอาบท่าแล้วเตรียมตัวเข้านอน เวลานั้นยังไม่ทัน4 ทุ่มดีด้วยซ้ำ การที่จะให้วัยรุ่นอย่างเราทั้งคู่ข่มตาหลับก็มีแต่ไปวิ่งมาทั้งวันเท่านั้นล่ะเปลือกตาของพวกเราแข็งค้างนอนพลิกไปมากระสับกระส่ายไม่ยอมหลับที่สุดจิ๊บก็เอ่ยขึ้น ไปบ้านย่าฉันไหมอยู่ท้ายคลองนี่เองไม่ไกลหรอกป่านนี้น่าจะนั่งดูละครอยู่บรรยากาศที่นั่นก็สวยเหมือนกันนะ แต่เรื่องที่แม่ห้ามไว้ล่ะ จะไม่เป็นอะไรหรอ จิ๊บบอกว่าเรื่องที่แม่ห้ามไว้ไม่ต้องกังวล แต่ไหนแต่ไรมาแม่ของเธอก็ไม่ใช่คนดุอยู่แล้ว เต็มที่ก็แค่เอตโรเล็กน้อย ไม่เกินครึ่งชั่วโมงก็เสียงอ่อน เสียงหวานกลับมาเช่นเดิม ฉะนั้นในเมื่อความง่วงเหงายังไม่มาเยือน เวลาก็ยังไม่ดึกไม่ดื่นค่อนคืน ฉะนั้นฉันกับจิ๊บจึงแอบย่องออกจากบ้านเพื่อไปบ้านย่าที่ว่า เรามีไฟฉายสองกระบอกเป็นเครื่องมือให้แสงสว่าง กันไม่ให้เผลอเดินตกคลองหรือเหยียบงูเงี้ยวเคี้ยวขอเข้าสัตว์มีพิษอาจทำให้เกิดอันตรายได้ เราเดินไต่ไปตามคันดินที่ปั้นเป็นร่องสวน ความกว้างอย่างน้อย 2-3 เมตรจึงไม่เป็นปัญหา ความจริงไม่ต้องเปิดไฟฉายด้วยซ้ำ แสงจันทร์จากเบื้องบนส่องผ่านพุ่มใบมะพร้าวเป็นเงารางๆ ส่วนที่ไม่มีอะไรปิดก็มองเห็นได้ชัดแทบจะเหมือนตอนกลางวัน จิ๊บพาฉันเดินตัดไปตามร่องนั้น หลายครั้งต้องข้ามร่องโดยเดินเหยียบไม้กระดานแผ่นเดียว แม้จะเสียวๆ แต่เมื่อเหยียบไปแล้วกลับพบความมั่นคงอย่างน่าประหลาด จู่ๆจิ๊บก็หยุดเดินอย่างกระทันหัน ฉันเผลอชนเข้าอย่างจัง กำลังจะเอ่ยถามจิ๊บก็ปิดไฟฉายของตัวเองและเอื้อมมือมาปิดของฉันด้วย นั่นเองทำให้ฉันเข้าใจทุกอย่าง เวลานี้รอบกายมีหิ่งห้อยมากมายนับร้อยลอยเอื่อยเปล่งแสงวูบเต็มไปหมด ว้าว ไม่คิดว่าจะได้เห็นที่นี่นะเนี่ย ฉันนึกแปลกใจกับคำพูดของจิ๊บ ทำไมหรือ หิ่งห้อยไม่ชอบต้นมะพร้าวหรือยังไง เมื่อเอ่ยถามจึงได้คำตอบ จิ๊บบอกว่าไม่เคยเห็นหิ่งห้อยเยอะขนาดนี้ในสวนมะพร้าว ปกติถ้าจะได้เห็นจำนวนขนาดนี้ก็ต้องไปดูตามคลองผีหลอกคลองหมาหอนเท่านั้นล่ะ เราเดินผ่านเหล่าหิ่งห้อยไปตามคันดินช้าๆด้วยความเพลิดเพลิน ฉันแอบนึกในใจว่าแบบนี้ไม่จำเป็นต้องไปล่องเรือก็ได้ เห็นแค่นี้ฉันก็อิ่มใจแล้ว จังหวะนั้นเอง ฉันเองก็เห็นบางอย่างที่มันดูผิดปกติ หิ่งห้อยตัวหนึ่งมีขนาดใหญ่กว่าตัวอื่นๆด้วยซ้ำ ยังลอยสูงสูงขึ้นไปเหนือยอดมะพร้าว ความสูงขนาดนั้น แต่ขนาดของมันยังพอๆกับลูกฟุตบอล เล่นเอาฉันนิ่งค้าง มองเหม่อไม่ก้าวไปไหน จิ๊บซึ่งเดินนำหน้าไกลพอสมควร จึงต้องเดินกลับมา จิปากถามด้วยความเป็นห่วงว่าเกิดอะไรขึ้น แทนคำตอบฉันชี้ให้ดูหิ่งห้อยตัวที่ว่าแต่ก่อนที่จิ๊บจะเงยหน้าขึ้นมองเพียงเสี้ยววินาทีเท่านั้นมันก็พุ่งหายไปอีกทางด้วยความรวดเร็ว เร็วชนิดที่ไม่มีหิ่งห้อยตัวไหนในโลกจะทำได้ แล้ววินาทีนั้นเองข้อมูลบางอย่างก็แวบเข้ามาในหัว กระสือ มาเมื่อกี้มีหิ่งห้อย ตัวใหญ่ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าจิ๊บคงสับสนกับคำพูดของฉันแต่คำพูดของเธอดูสั่นเล็กน้อยแม้แต่ตัวฉันเองยังอดมึนงงกับคำพูดของตัวเองไม่ได้ทำไมกันนะทำไมฉันจึงไม่บอกจูนไปว่าฉันเห็นกระสือหรือเพราะตัวฉันเองก็ยังไม่มั่นใจ ยังไม่แน่ว่าที่เห็นนั้นเป็นกระสือจริงหรือภาพลวงตากันแน่ที่สมองสั่งการให้หลอนตัวเองอย่างนี้ ไปกันเถอะอีกไม่ไกลแล้ว จิ๊บบอกพร้อมเดินออกนำหน้าฉัน แต่ครั้งนี้เจ้าตัวคว้ามือของฉันเอาไว้รั้งให้ไปด้วยฉันสัมผัสได้ถึงเหงื่อที่ไหลชุ่มและความเย็นราวกับเนื้อหมูแช่แข็ง จิ๊บแกไม่สบายหรือเปล่าทำไมมือแกเย็นแบบนี้ ยังไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นเห็นอะไรก็ไม่ต้องทักรีบเดินให้ถึงบ้านย่าเท่านั้นพอ จิ๊บบอกเร็วปรือน้ำเสียงคราวนี้สั่นอย่างเห็นได้ชัด พร้อมกันนั้นก็สับเท้ารัวขึ้นจนฉันที่ถูกลากถู ถึงแทบสะดุดล้มหัวทิ่ม เสียงอะไรบางอย่างลุยพงหญ้าแล้วกระโจนลงน้ำ จากเสียงน้ำที่ตกซาบ่งบอกได้ชัดเจนว่าขนาดของมันใหญ่ไม่ใช่น้อย จิ๊บสะดุ้งเฮือกบีบข้อมือฉันแน่นแล้วร้องออกมาว่า วิ่ง ฉันจึงไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรได้แต่สับเท้าวิ่งสุดกำลังเพราะไม่อย่างนั้นจะพากันล้ม จิ๊บไม่ยอมปล่อยมือฉันเสียงหวีดหวิวของสายลมที่พัดผ่านกายแววข้างหู แรกทีเดียวฉันก็คิดแบบนั้นแต่เมื่อตั้งสติฟังดีๆจึงรู้ว่ามันดังมาจากทางด้านหลัง ฉันชะลอฝีเท้าลงเล็กน้อยตั้งใจจะหันไปดูแต่จิ๊บก็กระตุกมือสุดแรง อย่าหันไปนะ คันดินแม้จะกว้างแต่ก็ขลุกขระและบางช่วงบางตอนยังลื่น การต้องวิ่งตีคู่กันแบบนี้ย่อมไม่ส่งผลดีแน่ ที่สุดทั้งฉันและจิ๊บก็สะดุดล้มกลิ้งถลายลงคลองพร้อมเสียงหวีดร้องของทั้งคู่ จังหวะที่ฉันเงยหน้าขึ้นกลิ่นคาวคละคลุ้งฟุ้งกระจายก็ลอยมาปะทะจมูกพร้อมๆกับลมวูบหนึ่งซึ่งเกิดจากวัตถุบางอย่างลอยเฉียดหัวไปชนิดเผาขน และนั่นฉันจึงมองเห็นได้อย่างชัดเจนว่าอสูรกายที่เล่าขานกันมานานนมผีผู้หญิงที่ลอยไปมาโดยมีเพียงหัวกับห่วงไส้ หัวใจที่เต้นตุบๆเปล่งแสงสว่างวาบๆเป็นจังหวะ กระสือ ออกไปนะ จูนกรีดร้องลั่น ปาไฟฉายใส่อย่างจังเสียงปึกสนั่นถนัดหูพร้อมๆกับที่มันผงาบไปนิดหนึ่งฉันและจิ๊บอาศัยจังหวะนั้นพยายามตะเกียกตะกายขึ้นจากน้ำแต่ทั้งโคลนทั้งน้ำทำให้คันดินลื่นกว่าเก่า การจะขึ้นจากคลองให้ได้นั้นเป็นไปด้วยความยากลำบาก <laughs> กระสือนั้นครางและหัวเราะเย็นเยือก มันลอยอ้อมเราสองคนไปมาอย่างลิงโลดราวกับว่ากำลังหยอกล้อให้เรากลัวสุดขีดก่อนจะปลิดชีพกินตับไตไส้พุง จิ๊บเริ่มสติแตกไปแล้วไม่ยอมขึ้นจากน้ำเอาแต่ร้องไห้ ฉันเองก็ใช่จะเป็นคนเข้มแข็งเจอเรื่องน่ากลัวตรงหน้าแบบนี้แถมเพื่อนคนเดียวก็ยังมาสติแตกที่สุดฉันก็ปล่อยโฮเช่นกันแต่ยังคงตะกายโคลนจนเจ็บแปลบตามนิ้ว รู้เลยว่าเล็บฉีกถึงอย่างนั้นก็ยังไม่ยอมหยุด คิดเพียงแต่ว่าถ้าฉันปล่อยตัวปล่อยใจไม่พยายามเอาตัวรอดทั้งฉันและจิ๊บคงต้องตายที่นี่ พอกระสือนั้นลอยเข้ามาใกล้ฉันก็คว้าโคลนใส่ให้มันออกไปห่างๆฉันคิดว่านี่คงเป็นทางเดียวเท่านั้นแต่ว่ายิ่งทิ้งเวลาไปนานฉันก็เริ่มล้าที่สุดกระสือร้ายก็เริ่มรู้ว่าฉันกำลังหมดแรง มันยิ้มกว้างทะลึงตาอย่างผู้มีชัย ฉันเองก็ล่วงรู้โชคชะตาของฉันเองด้วยว่าคงมาได้แค่นี้ เสี้ยววินาทีสั้นๆนั้นภาพในอดีตย้อนกลับมาฉายในสมองไม่ยอมหยุด ฉันคิดถึงพ่อแม่อาหารอร่อยสถานที่ที่ยังไม่เคยไป สิ่งที่ยังไม่เคยทำและสุดท้ายนี่ฉันต้องมาตายที่นี่หรือ ฉันสะดุ้งเฮือกกับเสียงแผดสนั่นปานฟ้าผ่านั่น แล้วทุกอย่างก็ดับวูบไปในทันที นานเท่าไหร่ก็ไม่รู้ที่ฉันหลับไป มารู้สึกตัวตื่นเพราะใครบางคนกำลังใช้ผ้าชุบน้ำลูบไล้ไปตามใบหน้าเมื่อลืมตาขึ้นก็พบว่าแม่ของจิ๊บกำลังมองฉันด้วยความเป็นห่วง ท่านนั่นเองที่เช็ดใบหน้าให้ฉันอยู่ในตอนนี้ ตื่นแล้วเหรอ เป็นยังไงบ้าง ท่านถาม น้ำเสียงบอกชัดเจนว่าเป็นห่วง ยิ่งกว่าสีหน้าที่แสดงออก ที่ฉันรู้สึกตอนนี้ คือมันวูบๆแปลกๆ อาการแบบนี้ฉันคุ้นชินดี มันเรียกว่าจับไข้ ปากขมปี๋ กระหายน้ำเป็นที่สุด ก็บอกแล้วว่าอย่าออกไป อย่าไปไหนกันตามลำพัง ดีนะ ลุงมีแกตามไปเจอเขา ไม่อย่างนั้นมีหวัง ถึงตรงนี้ สีหน้าของท่านดูทั้งกังวล ทั้งโล่งใจอย่างเห็นได้ชัด มาไม่มีอะไรเหรอคะ มันเกิดอะไรขึ้น แม่ของจิ๊บมีสีหน้าอึดอัด ลังเลอยู่นาน ที่สุดก็เอ่ยปากออกมา กระสือนะจ๊ะ แถวนี้มีกระสือ แม่ของจิ๊บเล่าว่า ความสงบสุขของที่นี่ ซึ่งมีมานาน ถูกรบกวน เมื่อจู่ๆ เมื่อเดือนที่ผ่านมานั้น หมูหมากาไก่ สัตว์เลี้ยงของชาวบ้านล้มตายอย่างปริศนา บางตัวถูกพบนอนเป็นซากอยู่นอกเล้า บางตัวตายคาเล้า แต่สิ่งที่เหมือนกันทุกตัวก็คือ โดนฉีกอก ฉีกพุง กินเครื่องในจนเกลี้ยง นานเข้าชาวบ้านก็เริ่มสงสัยว่ามีสัตว์ร้ายอะไรหลุดมาหรือเปล่า หากเป็นแบบนี้ต้องรีบจัดการ เพราะอาจเกิดอันตรายต่อลูกหลานที่ไม่รู้จักการป้องกันตัว ทว่าคืนนั้นขณะที่ชาวบ้านหลับไหลอย่างปริ่มสุข ไก่ของลุงช่วยส่งเสียงกระตากอย่างตื่นกลัว แกย่องลงมาดูพร้อมปืนลูกซองลงมาด้วย คิดไปแล้วว่าสัตว์ร้ายที่คนทั้งหลายกำลังกังวลหวาดกลัวต้องมาดอดกินไก่ในเล้าเสียแล้วกระมัง แต่เมื่อได้เห็นไอ้ตัวต้นเหตุเท่านั้น ปืนในมือก็ลั่นไปโดยไม่ได้ตั้งใจ ลุงช่วยผวาหวาดจนเผลอเหนี่ยวไกแบบไม่รู้ตัว ตัวที่พลุบพลุบโผล่โผล่ไล่งับไก่ในเล้าเป็นมนุษย์ที่มีหัวเป็นอวัยวะครบถ้วนไปถึงคอ ต่อจากนั้นเป็นพวงไส้ ตับ ปอด และกระเพาะ ไม่ต้องถามใครที่ไหน นั่นก็คือกระสือ พอมันได้ยินเสียงปืนก็พุ่งเข้าชน ไม้ระแนงเสียพังระเนระนาด ลอยหนีไปกับความมืด ทางสวนมะพร้าว ซึ่งไม่ใช่เจ้าของเดียว ตัวลุงช่วยทรุดลงกับพื้น ขี้แตกเยี่ยวราดด้วยความกลัว ตั้งแต่แกเกิดมาจนอายุจวบจน50เพิ่งได้เคยเห็นกระสือตัวเป็นๆแบบจะจากครั้งแรก ดีเท่าไหร่แล้วที่มันไม่แว้งมาขบคอเสีย ให้ดินดาวสิ้นชื่อไปในคืนนั้น พอรวบรวมข้อมูลของทั้งลุงช่วยและกลุ่มวัยรุ่นผนวกกับเหตุการณ์สัตว์เลี้ยงตายอย่างปริศนาในช่วงที่ผ่านมา กระสือร้ายที่ว่าคงป่วนอยู่เพียงในพื้นที่เพราะในเขตหมู่บ้านอื่นๆโดยรอบไม่ได้รับผลกระทบเลยแม้แต่น้อยนั่นแสดงให้เห็นอีกว่าเสือร้ายคงจะเป็นคนใดคนหนึ่งในหมู่บ้านนี้ล่ะ ในเมื่อเหตุการณ์เป็นเช่นนี้การรออยู่เฉยๆเอาแต่ริ้นกายหลบอยู่แต่ในบ้านเห็นที่จะไม่เข้าท่า ทุกคนในหมู่บ้านจึงได้ประชุมกันว่าจะต้องออกล่า จัดคนลาดตระเวนทั้งคืนเคร่งครัดไม่ปล่อยช่องโหว่ให้กระสือนั้นอาละวาดและมันก็ได้ผลเสียด้วย แรกๆกระสือมันยามใจออกล่าหากินอย่างไม่กลัวเกรง แต่เมื่อถูกคนไล่ล่ากลับพร้อมอาวุธครบมือมันจึงได้แต่หนีที่สุดก็เงียบหายไป โดยยังไม่มีใครรู้เลยว่าใครกันที่เป็นร่างต้นของมันถึงอย่างนั้นก็ใช่ว่าจะไม่เป็นเรื่องดีเพราะกระสือไม่สามารถออกอาละวาดได้อีก การลาดตระเวนยังคงเป็นไปอยู่เช่นนั้นพักใหญ่ กระทั่งแน่ใจว่ามันจะไม่กลับมาอีกจึงรามือ แต่เพียงอาทิตย์เดียวเท่านั้น ฝันร้ายครั้งใหม่ก็อุบัติขึ้น และมันเลวร้ายกว่าเก่านับร้อยพันทวีคราวนี้กระสือมันไม่ได้ลอยไปตามท้องร่องเรือกสวนแต่มันบุกเข้าไปจับการเหยื่อถึงในบ้าน และเหยื่อผู้น่าสงสารที่ว่านั้น คือนางแชมสาวแม่ลูกอ่อนที่เพิ่งคลอดลูกได้ไม่ถึงเดือน ทั้งตัวนางและลูกน้อยถูกกัดตับไตไส้ม้ามตายอย่างน่าอนาถคาบ้านความโชคร้ายของนางแชมเกิดขึ้นมาเพียงสดๆร้อนๆเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเท่านั้นเรื่องที่กระสืออาละวาดในหมู่บ้านมาเป็นเดือนๆแต่จิ๊บไม่รู้เรื่องนั่นไม่แปลกเพราะเจ้าตัวไม่ได้กลับบ้านเพราะไม่มีเวลา กระทั่งครั้งนี้ที่เป็นวันหยุดเราทั้งคู่จึงมาเที่ยวที่นี่และได้พบกับความน่าหวาดผวาเข้ากับตัวเองจนได้ สาเหตุที่ทำให้เราทั้งคู่รอดมาได้เพราะเมื่อคืนลุงมีเห็นแสงไฟฉายของเราสองคนวาบแวมไปตามท้องร่องสวนนึกสงสัยอยู่ว่าใครเดินมาด้อมๆทั้งๆที่มีข่าวสารกระสือกินคนไปหมาดๆจึงช่วยเอาปืนคู่กายแอบย่องไปตามเพื่อจะมีเหตุร้ายและแล้วก็มีจริงด้วยลุงหมีได้ยินเสียงหวีดร้องตกอกตกใจของเราทั้งคู่จึงเริ่มปรีไปตามเสียง หลังจากที่พลัดหลงกันไป ที่สุดก็หาที่อยู่ของเราเจอกันทั้งคู่แล้วก็เจออย่างอื่นด้วย กระสือร้ายกำลังจะเข้าทำลายชีวิตของฉันกับจิ๊บ ลุงหมีย่องไปจนเห็นหน้ามันชัดแล้วยิงใส่ กระสุนนัดนั้นถูกกลางจุดหัวใจสำคัญอย่างแม่นยำและมันก็ลอยเซดังนกปีกหัก ลุงมีไม่ได้ไล่ตามกึ่งอุ้มกึ่งลากเอาเราสองคนมาส่งที่บ้านและออกไปตามคนอื่นๆเพื่อแจ้งข่าวให้รู้เรื่องที่อยู่ของกระสือและร่างตนตัวจริงของมัน แล้วคนที่เป็นกระสือล่ะคะเป็นยังไงบ้างไม่รู้อะไรดลใจให้ฉันถามไปแบบนั้นแม่ของจิ๊บมีสีหน้าฉงนเล็กน้อยก่อนจะบอกเสียงเศร้า ตายแล้วเจอศพเมื่อเช้านี้เอง หลังจากลุงหมีและคนอื่นๆบุกไปที่บ้านของยายสาย หญิงชราที่หมกตัวอยู่แต่ในบ้านมาหลายเดือนแล้วไม่เคยมีใครระแคะระคายว่ายายสายจะเป็นกระสือกระทั่งลุงมีเห็นตัวจริงเข้านั่นแหละความจึงแตกแต่พอไปถึงบ้านกลับไร้วี่แววในบ้านรกเรื้อร้างดังไร้คนอยู่กลิ่นเหม็นเน่าสาบเหม็นอับฟุ้งตลบผสมมวลฝุ่นแยกย้ายกันหาตั้งแต่ดึกดื่นจนเช้าตรู่นั่นละจึงได้เจอศพ ยายสายนอนคว่ำหน้าแช่อยู่ในโคลง ไม่มีบาดแผลว่าถูกทำร้ายแต่อย่างใด ยกเว้นลำคอที่ยังต่อไม่ติดกันสนิทดีด้วยซ้ำเนื้อหนังยังมีรอยฉีกจากกันอย่างเห็นได้ชัด ทุกคนลงความเห็นกันว่าศพของยายสายจะไม่ตั้งพิธีศพเหมือนศพทั่วไป ไม่มีใครคัดค้านเพราะเดิมทีแกเป็นหญิงไร้ญาติอยู่ลำพังมานานแล้ว ปริศนาที่ยังคาใจชาวบ้านทุกคนอยู่คือยายสายเป็นกระสือได้ยังไง และเป็นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ เพราะทุกคนต่างรู้ว่ายายสายนั้นอยู่ในหมู่บ้านนี้มานานแล้ว ตอนที่ลุงมีบอกว่ายายสายเป็นกระสือ คนในหมู่บ้านยังไม่เชื่อหูตัวเองด้วยซ้ำ เรื่องเล่าการพบเจอกระสือของฉันก็จบเพียงเท่านี้